อ่ะสำหรับการลงเฟเรียนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิด ดูผมเปิดอันนี้ให้ก่อนนะครับ อ่ะผมสอนเลยนะอ่ะ นะครับนี่นะครับไม่รู้เพื่อนๆเห็นป่ะเดี๋ยวผม เลื่อนให้ดูนะครับ อ่ะครับคือส่วนใหญ่นะครับที่เราต้องไปตีเนาะเราต้องไปตี คือเรารู้แหละว่าคือซาร่านะครับ คือตัวซาร่าเนี่ยเราต้องยิงให้ได้สองร้อยฮิตถูกป่ะภายในภายในห้าสิบวิถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราเล่นสายคีนะครับเราต้อง เราต้องทำคีให้ถึงประมาณสักร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับเราถึงจะแบบยิงไม่มิดเนาะ เบิ้ลมีผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ปืนสั้นไปก็ได้นะหรือไม่ก็ Eternal Chain นะครับ อ่ะส่วนตัวที่เราต้องตีนะครับเราจะมีตีอยู่นะครับแล้วก็คือเราจะมีตีกิกันเทสนะครับสี่ที่เนาะ เนาะเราจะมีตีกิกันเทสอยู่สี่ที่เนาะเพราะนั้นเนี่ย มอนนะครับประดับเจาะร้อยที่เราควรจะใส่เข้าไปเนี่ยคือนะครับมันคือท่า Demon Dark เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งดันนะครับแนะนำว่าทั้งดันนะ แนะนำว่าให้ใส่เป็น Exorcist นะครับเป็นเจาะเป็นเจาะ Demon เนาะเป็นเจาะ Demon เป็นเจาะ Demon แล้วก็กระสุนแสงนะครับใช้แค่นี้เลยทั้งดันนะครับ อ่ะและทีนี้นะครับวิธีการตีเนาะอ่ะผมจะพูดเป็น map schedule แล้วกันผมจะพูดเป็น schedule คร่าวๆนะครับก็คืออ่ะ อันนี้นะครับ คือทางเข้าดันเราถูกไหมอ่ะเราเข้าดันทางนี้ถูกไหมครับอ่ะ เราเข้าดันทางนี้ถูกไหมครับเราเดินมาทางนี้ฟึบถูกไหมอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย อ่ะดูดูก่อนอ่ะเนี่ยดูดูอันนี้เลยนะครับดู ดูตามรูปเลยนะครับอันเนี้ยผมให้ดูตามรูปเลยนะ ใครที่จะเรียกเพื่อนๆมาดูนะครับฝากแชร์ไปเพื่อนๆหน่อยนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่ะผมสอนอ่ะทีนี้นะครับเห็นปะคือเราเข้าดันมาเนี่ยเดี๋ยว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 ผมลงให้ดูเดี๋ยวจะเห็นภาพกันแหละนะครับผมจะเนี่ยมาถึงเราจะมาอยู่ตรงเส้นแดงตรงนี้ถูกไหม เริ่มมาปุ๊บปุ๊บนะครับเริ่มมา ตรงนี้นะครับเห็นปะชึบ พอถึงตรงเนี้ยพอถึงตรงเนี้ยพอเราถึงตรงเนี้ยเราถึงเฟเรียตรงเนี้ยถูกไหมครับอ่ะใครที่ไม่เคยลงนะเราถึงเฟเรียตรงเนี้ย เราจะเราจะโดนมันดักคุยถูกไหมครับซึ่งพอดักคุยเราคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราจับเวลาห้านาทีนะครับพอจับครบห้านาทีปุ๊บเนี่ย นะครับ ให้เรา เดินมารอที่จุดตรงนี้นะครับจุดกลางแมปเนาะ ถ้าใครไม่คิดจะตีกิกันเทสนะครับสี่ที่เนาะ ถ้าใครไม่คิดจะตีกิกันเทสสี่ที่นะครับ อ่ะก็ ไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าที่ทีเนี้ย คือปกติเนี่ย ก่อนในช่วงห้านาทีเนี่ยมันจะมีกิกันเทสอยู่หกตัวถูกไหมครับมันมีกิกันเทสอยู่หกตัวซึ่งตัวนี้มันจะ drop Shard of Gigantes ถูกไหมครับท่านั้นเนี่ยใครที่จะหาเงินเนาะหรือใครที่จะเอาไปสุ่มประดับซาร่านะครับก็มาตีได้เนาะ ตีได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยปกติผมจะเก็บสี่ตัวนะครับผมจะเก็บแค่สี่ตัวตรงนี้นะครับผมจะไม่ขึ้นไปตัวตรงตรงข้างบนเนาะคือจริงๆมันก็มีแหละ หรือรอบนี้หรือรอบนี้ลองตีซาร่าเสร็จลงไปเก็บตีไหมเดี๋ยวเก็บให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเป็นรูปไหนดีอ่า เอาไปอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเดินตัวนี้ก่อนนะครับ เอาไปเดินตัวนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมเนี่ยพอพอจากมุมนี้เสร็จเดี๋ยวผมเดินมาตรงนี้ก่อนตีตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผม warp มาผม snap มายิงตรงนี้เลยแล้วก็ยิงไล่ไปสามที่นะครับ ก็จะครบสี่ตัวเหมือนกันแล้วตอนขากลับเดี๋ยวผมก็ยิงเพิ่มตรงนี้ ยิงแค่สองตัวนี้เพิ่มนะครับขากลับ เนาะ เอาไปอย่างนี้แล้วกันนะครับซึ่งพอห้านาทีปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวผมไปสอนอีกทีนะครับอ่ะไป ไปนะครับ ก่อนเข้าดันนะครับ ก่อนเข้าดัน เตรียมราวทิปแพทินามาต้าไว้ให้พร้อมเลยนะครับ พร้อมให้พร้อมเลยนะครับไป ไปนะครับ คือเข้ามาเนี่ย อ่ะถ้า buff แพทินัมหายเนาะแพทินัมมาต้าใหม่นะครับ คือเนี่ยเดี๋ยวพอตรงเนี้ยเราเกิดใช่ปะเดี๋ยวมันจะต้องมีมีมอนลุมนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีมอน มอนหมามาลุมเรานะครับ อ่ะเห็นปะ ตีแรงนะครับตีแรงนะตีแรงนะเห็นปะ ค่อยๆเดินยิงไปนะครับเนี่ย อ่ะนะครับ อ่ะยิงไปไม่ต้องรอเฟเลียก็ได้นะครับยิงไปให้ครบ อ่ะพอยิงเสร็จนะครับ อ่ะผมกด small life สักอันแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับ อ่ะใครเข้ามาใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะครับ หรือใครจะโดเนทให้นะครับไม่ว่าจะรูปดาวทั้งในรูปแบบของดาวหรือ คิว อาร์ Code นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของผมนะ อ่ะนะครับทีนี้เราจะมาโผล่ละอ่ะทีนี้มาโผล่ตรงนี้ละ อ่ะนะครับทีเนี้ย ถ้าใครจำแมปได้นะครับ snap ไปนะครับ อ่ะนะครับ snap ไปเรื่อยๆนะครับฟึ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 บอ่ะนะครับเราจะไปคุยกับตรงที่ผมบอกเมื่อกี้คือคุยกับเฟเรียเมื่อกี้อ่ะนะครับมันอยู่ตรงนี้ นะครับนี่ฟึบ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 อ่ะนะครับนี่เนี่ยพอคุยตรงเนี้ยให้เราจับเวลาห้านาทีนะครับ เดี๋ยวพอคุยเสร็จนะครับให้จับเวลาห้านาทีนะครับ เลเวลคีไม่ร้อยสู้บอส ไหวไหมครับบอสอะไรล่ะครับ อาจจะเวลาห้าทีนะครับ อ่ะนะครับไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมไปตีมุมนู้นก่อนแล้วกันเอา บอสร้อยชั้นเซเลบอ๋อเข้าครับเข้าเข้า อ่ะนะครับไปเดี๋ยว อ่ะผมกดยาเลยแล้วกันนะ อุ้ย เอลิสจะหมดนะครับ ไปนะครับ อ่ะอันนี้ snap หนีก่อนนะครับดูว่าตัวไหนตามอ่ะตัวนี้ตามเอายิงได้นะครับ เนี่ยตัวถึกๆเรายิงไปเลยเนาะเลือดสิบสองล้านนะครับ เหมือนคีย์ผมไม่ร้อยเลย แซนด์วิชสักอันแล้ว เห็นปะมันตีเราแรงอยู่นะเห็นปะ อ่ะจบไปนะครับหนึ่งมุมเนาะ จบไปหนึ่งมุมนะครับอ่ะไปนะครับไปมุมต่อไป snap ไปเลยนะครับ snap ไปเลยเราจะไม่โดนตีนะครับ อ่ะ snap ไปนะครับฟึบ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปตีตรงนู้นเนาะ อ่ะแพตตินามาตานะครับ คือตรงนี้คีมจะไม่ถึงนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ละเปลี่ยนเป็น double power แล้ว อ่ะจริงๆเรียกออกมาเลยก็ได้นะครับ เรียกมาเลยนะครับ เรา snap ไปนะครับ snap ไปนะครับ เห็นป่ะผมตีเราห้าพันเลยนะเมื่อกี้ อ่ะเหมือน hot barrel รีแล้วป่ะอ่ะนะครับ hot barrel รีแล้วนะครับ hot barrel รีแล้วอ่ะยิงไปก่อนนะครับดูว่าใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นะ คือตัวที่มัน drop Shard of Gigantes อ่ะมันจะนี่อยู่แล้วล่ะอ่ะมันมันจะมันจะเลือดเยอะนะครับเนี่ยเห็นปะ อ่ะนะครับพอมาเดินมาจะตีเราเนี่ยเราตีมันก่อนก็ได้นะ เพื่อไม่งั้นเดี๋ยวเราเจ็บนะครับ อ่ะเนี่ยเห็นไหม drop ไปแล้วนะครับปึ๊บอ่ะต่อมานะครับไป snap ไปต่อนะครับ นะครับ snap ไปต่อเนาะเอาตรงนี้นะครับ เปิดไปเลยก็ได้เนาะเปิดนะครับแล้วก็ยิง ระหว่างยิงรอแพลตินัมนะครับอ่ะ อ่ะเนี่ยถ้ามีตัวไหนตามนะครับยิงตัวตามก่อนก็ได้นะครับ เพราะเราจะได้ยิงง่ายๆเนาะ คือตัวใหญ่มันจะตีเราแรงมากอ่ะอ่ะนะครับแล้วก็ snap ไปนะครับปึ๊บอ่ะมันเห็นปะมันตีเราแรงมาก อ่ะนะครับ Hot Barrel รีนะครับปึ๊บ แล้วก็ อุ้ย อ่ะนะครับ ชิวๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามีเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ อ่ะนะครับฟึบ อ่ะเห็นไหมชิวไหมเพื่อนๆ คือเราอาจจะต้องเสียยานิดหน่อยนะครับอ่ะไปนะครับเดี๋ยวเราไปตีอีก ชาร์จกิงเทสที่สุดท้ายนะครับเราตีเลยนะครับ คือมันเหลืออยู่สี่สิบวิเองอ่ะเราต้องตีนะครับ อ่ะนะครับตรงนี้ปึ๊บอ่ะนะครับมุมสุดท้ายเนาะเอาเราเดินมาตรงนี้ก่อนนะครับตัวอะไรตาม อ่ะเราตีเราตีลูกน้องไม่หมดก่อนก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ปุ๊บอ่ะ ยี่สิบวิที่เหลือนะครับเราก็ตีไป เนี่ยเดี๋ยวประมาณอีกสิบวิเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีข้อความขึ้นแล้วนะครับ อีกไม่กี่วิเนี่ยเดี๋ยวข้อความขึ้นละ อ่ะนะครับ อ่ะเพราะนั้นเนี่ย เราก็ เราก็ Hot Barrel นะครับ เอ้ย Hot Barrel Hot Barrel ดิ ลืมไปนะครับหรือเปลี่ยนปืนอ่ะไป Hot Barrel นะครับ ยิงนะครับ คือผมอาจจะเสียเวลาสักหน่อยนะ แต่ อ่ะทีเนี้ย คือให้ระวังให้ระวังมันจะดำเนินเนื้อเรื่องนะครับ ก่อนเนาะเพราะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องรีบรีบไปเนาะนะครับ เพราะมันเลยห้านาทีแล้วนะครับอ่ะเนี่ยไม่ตกนะครับไป ไปนะครับ ไปนะครับเรารีบไปนะครับไปตรงกลางเนาะไป ครับเรารีบไปตรงกลางก่อนนะครับ อ่านะครับ อ่าโอเค ตรงนี้เราเตรียมของให้พร้อมนะครับ เอาใบเดฟเอากูยักเอาอะไรไหมพร้อมเนาะ ตรงนี้ให้เรากดย้ายพร้อมนะครับ ตรงเนี้ยเพราะเดี๋ยวเราจะใช้วิธีออฟตัวกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปั๊มยาสู้เอานะครับ นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ผมเอายาออกมา เกินอีกน้ำหนักเกิน อ่ะเราไม่ต้องใช้ราวทิปนะครับ ตรงนี้ กดฮอตไว้เร็วแล้วยิงบอลไม่โดนขีไม่ถึงร้อย หาของขีเพิ่มครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ ใครที่ทักผมมานะ ผมเดี๋ยวผมจัดของแป๊บนึงนะครับ อ่ะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคือเดี๋ยวพอมันเริ่มมันเริ่มไอ้นี่ไปแล้วเนี่ย พอมันเริ่มเนื้อเรื่องไปแล้วเนี่ย เราจะลำบากนะครับ อ่ะไป อ่ะนะครับ เดี๋ยวให้เราบัฟให้เรียบร้อยนะครับ เราบัฟให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เอลิสนะครับ พร้อมเนาะ เราตรงนี้เราเตรียมยาให้พร้อมนะครับ เราเตรียมยาให้พร้อมเลยนะครับ ตรงนี้ เรามี berserk ไหม โอเค มีหนึ่งขวดนะครับ อ่ะตรงนี้ให้เรากดยาให้พร้อมเลยนะครับ พร้อมสู้ นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ใบเดฟนะครับหนึ่งใบ คิวสเปล buff อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ buff ให้เรียบร้อยนะครับแพลตินัมออโต้ออต้านะครับ buff ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะนะครับ เข้าวับปึ๊บ อ่ะนะครับ เข้าวับปุ๊บอย่าเพิ่งทำอะไรนะอย่าเพิ่งเดินนะ อ่ะให้เล็งไปที่ขอบนี้นะครับ เดินไปที่ขอบนี้นะอ่ะ แล้วก็เล็งมาที่ขอบนี้นะครับปึ๊บอันนี้เป็นเทคนิคนะครับทำแบบนี้นะ ให้เล็งขอบตรงนี้เล็งขอบตรงนี้มาก่อนนะครับแล้วก็เล็งคลิกตรงนี้เนาะแล้วก็ให้รีบคลิกตรงนี้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมายืนตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะออฟตัวนะครับ จับ อ่ะเดี๋ยวพอพอคุยเนี่ยเดี๋ยวพอมาขังคุกอะไรเสร็จนะครับให้รีบให้รีบเดินไปมุมนี้เนาะแล้วกดออฟตัวนะครับ อ่ะกดยาได้เลยนะครับถ้ากดได้เนาะ กดอะไรให้พร้อมที่สุดอะให้คุณ เอ ซี แล้วก็สามอะนะครับ อ่ะ อ่ะนะครับพอเสร็จปุ๊บอย่างนี้นะครับแล้วออกตัวเลยนะครับจับเวลาสี่นาทีนะครับ จับเวลาสี่นาทีชิวๆแล้วเดี๋ยวพอสี่นาทีปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรา ประมาณสักสามนาทีห้าสิบก็ได้เพื่อนๆนะครับคือมันจะโดนบอลตีประมาณสักตัวสองตัวนั่นแหละนะครับ คือเราก็จะไม่ต้องเหนื่อยลากแบบตามคลิปผมผมลากให้ดูใช่ไหมแต่เนี้ยคือเราไม่ต้องลากนะครับเราเราแค่จับเวลาเนาะ ครับมาเรามาเช็คตลาดกันชิวๆเดี๋ยว อุ้ย เพื่อนๆก็รู้หมดเลยว่าผมมาเล็งอะไรไว้อะ อุ้ย อ่ะ อันนี้เราจับ อ่ะ นะครับ เสื้อเทมลักบวกเก้าราคาดีดไปนะครับ สามร้อยเอ็ม แล้วนะครับ ผมขออนุญาตเดินช้อปปิ้งก่อนนะ สวัสดีด้วยที่เข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ อ่ะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ผมทำอะไรนะ ผมจับเวลารอสี่นาทีนะครับ สำหรับการลงดันซาร่าเนาะ คืออาจจะประมาณสามนาทีห้าสิบก็ได้นะครับ ประมาณนี้เข้าไปแบบพอแบบสามนาทีห้าสิบปุ๊บเราเข้าไปรอนะครับ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีห้าสิบ จะสองนาทีแล้วนะครับ คือถ้าทำแบบเนี้ย มันก็จะประหยัดเนาะ เราไม่ต้องไป snap วิ่งเล่นนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเกิดบอลเห็นเนาะ สองตัวเนี่ยเราก็ต้องโดนลุมนะครับ ก็จะ ถ้ากดใบเดฟก็จะโดนประมาณ สองสามพัน เนาะ เราก็ต้องปั๊มสู้นะครับ นะคือข้อ ข้อเสียเนาะ อ่ะ แล้วเมื่อกี้นะครับ จากที่ผมเปิดเนาะ นะครับ อ่ะ เมื่อกี้เนาะ ผมตี ผมตีตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ตีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เหลือตรงไหนครับ ตอนออกดัน เดี๋ยวพอออกดันปุ๊บเนี่ย ผมก็มาตีตรงไหน ผมก็ตีต่ออีกสองที่ตรงนี้นะครับ ผมก็ตีต่ออีกสองที่ตรงนี้นะ เพื่อจะได้ครบ เก็บฉาได้ครบนะครับ อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเหลือคร่าวๆเนาะ ตอนนี้ผ่านไปจะสามนาทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆคิดว่าพรุ่งนี้ล็อกลีดจะเข้าปะ คิดว่าล็อกลีดจะเข้าปะพรุ่งเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปออฟตัวรอเลยนะครับ เนี่ย ใครที่แบบของแบบไม่ได้แรงนะครับ ก็วิ่งมายิงซาร่าอย่างเดียวก็ได้เนาะ คือตอนช่วงรอห้านาทีตอนแรกอะ ตอนที่เราไปตีนะครับ เราไม่ต้องตีก็ได้ เราวิ่งมารอหน้าวาร์ปนะครับ รอวาร์ปเปิดแล้ววิ่งเข้ามาตีซาร่าก็ได้ เพราะซาร่าเนี่ย คือเราไม่จำเป็นต้องของแรงนะครับ เพราะว่าคือมันนับฮิตยิงอยู่แล้ว เก็ตใช่ไหม นะครับ อ่ะนะครับ อีกเก้าวิผมเข้าตัวเนาะ อ่ะนะครับ โอเค ผมเข้าตัวนะครับ แล้วยืนสุดนะครับ อ่ะ เราเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ไปหน้าอัลต้า นะครับ อ่ะ นะครับ ยิงไปเลยก็ได้นะครับ เห็นปะมันเห็นเราตัวเดียวเห็นปะอ่ะ เนี่ย เห็นปะพอดีเลยนะครับ เรายิงได้แล้วนะครับ เนี่ย เห็นปะ เห็นปะทีเนี้ยเราจะโดนยิงแค่สามตัวนะครับ ซึ่งมันก็จะจุกๆหน่อยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปั๊มนะครับ ปั๊มสู้เนาะ สองร้อยฮิตนะครับ ท่องไว้นะครับ สองร้อยฮิตนะ อ่านะครับ เรียบร้อยนะครับ พื้นโล่งอีกแล้วนะครับ เนี่ย แค่นี้เลยนะครับ ลงซาร่า ชิลไหมเพื่อนๆ เสื้อเทมลักที่ใส่ครับ Illusion Ice มา เสื้อเทมลักออฟที่ใส่นะครับ ก็สำหรับคุณปริศนะ ก็เป็นนี่ครับ ตีไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ แท็ก สาม เนาะ Illusion Ice มานะครับ อ่ะนะครับ พอมันมาตรงเนี้ย เมื่อกี้เราจำได้ไหม เรายังไม่ได้ตีอีกสองจุดถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย เราก็วิ่งไปตีได้เนาะ อีกสองจุดที่เหลือนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยคือมัน เนี่ย มันระวังนะเพื่อนๆ แบบใครออกวาร์ปมาเนี่ย ให้ระวังนะครับ เนี่ย มันจะชอบทำแบบนี้ใส่เรา เนี่ย เห็นปะอ่ะ นะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ เราก็เดินไปตีเนาะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ตีใช่ไหมครับ เราก็ไปตีที่เหลือได้นะครับ ก็คืออีกสองจุดเนาะ ไป เราไปตีที่สองจุดที่เหลือก่อนนะครับ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ตีถูกปะเอ้ย เราไปตีข้างในก่อนดีไหม ใช่ครับ เสื้อผมตัวท็อปนะ เสื้อผมคิดว่าเสื้อผมเนี่ยน่าจะแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ อ้าว นะครับ อ่ะ เรามาตีกันเทสตัวนี้ก่อนนะครับ มันมีเวลาห้านาทีนะครับ วันนั้นเนี่ย อ่ะ เราตีกีกันเทสรอก็ได้นะครับ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่เป็น Platinum Ultra นะครับ ฟึบ เปลี่ยนกระสุนครับ Rich Coin ทิ้งไว้นะครับ แล้วเดินลากก่อนก็ได้ ดูก่อนก็ได้ อ่ะ โอเค นะครับ นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีนะครับอ่ะ รำคาญก็ยิงมันทิ้งไปอ่ะ นะครับ ตอนนี้เรายิงได้เนาะ เรายิงไปก่อนนะครับ เรายิงไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ Pro_K นะครับ ฝากอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะครับ หรือใครจะ donate เพื่อเป็นกำลังใจก็สามารถ donate ดาวหรือ เป็น คิว อาร์ ก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าใคร donate ให้นะ อ่านะครับ ต่อไปอีกมุมหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวผมเก็บไว้ครบเลยหกตัวนะครับ รอบนี้ อ่ะ Hot Barrel เหลือนะครับ ฟึบ อ่ะเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วลาก snap ออกนะครับ อุ้ย ผมยิงได้ตัวนี้เลยวะ ครับ ยิงสักตัวก่อนก็ได้ อ่ะ อย่างน้อยเรารับ damage สักนิดนึง อ่ะ รับ damage นิดนึง โอเค มา แล้วถอยนะครับ โอเค คือเรามี snap แบบเพื่อนๆ เราพยายามใช้ snap ให้เป็นประโยชน์เนาะ อ่ะ นะครับ อันนี้น่าจะตัวบอสปะโอเค เรายิงเล่นไปก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าใครแบบว่าผมไม่ยิงเล่นแล้วผมยิงจริงก็ได้ก็สลับกระสุนครับ แล้วก็ Hot Barrel ซะเลยนะครับฟึบอ่ะ แล้วก็ Lich Coil นะครับ อ่ะแล้วก็ยืน คือต้องเข้าใจว่า Gigantes เนี่ยนะครับ คือต้องเข้าใจว่า Gigantes มันมันเดินช้าเนาะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็ จะชิวๆนะครับ ก็คือเราจะฮิตล็อกสบายเนาะ อ่ะมีใครสนใจเสื้อผมไหม ผมอาจจะปล่อยนะครับตัวนี้เนาะ เพราะว่า คือด้วยความที่ว่าทำไมผมถึงปล่อยนะ เพราะว่าผมคิผมมาคิดแดมล้นเนาะ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะผมผมปล่อยดีกว่า เผื่อมีใครแบบ อยากได้นะครับ ลองมาหลังไมค์ได้ inbox หลังไมค์ได้นะครับ อ่ะมาเริ่มมาเริ่มเสก Shard of Gigantes เนาะ โอ้เยอะเยอะจัดเลยวะเยอะจัดว่ะเพื่อน ที่ออกทางไหนวะเนี่ยอ๋อออกทางนู้นนะครับ อ่ะไปไปเดี๋ยวหัวบาออก นะครับ อ่ะตอนนี้มันจะเริ่มเรียก Shard of Gigantes แล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องวิ่งหนีแล้วนะครับ ก็คือเราต้องกลับไป warp เดิมเนาะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมพากลับนะครับฟึบ อ่ะนะครับ วิ่งทางนี้นะครับ อ่ะนะครับ snap ไปนะครับ snap ฟึบ คือเราไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนๆคือเรามี snap ถูกปะ คืออาชีพเราโกงตรงนี้แหละนะครับ ก็คือเรามี snap เนาะ เนี่ย เราก็ snap ไปนะครับ snap ไปนะครับ snap ฟึบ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 เห็นปะ เนี่ยคือความโกงของอาชีพเราเนาะ เรา snap ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ออกมาตรง warp แดงเนี่ย ฟึบ ออกมาแล้ว เรียบร้อยนะครับ ใครที่ใช้ snap คล่องๆผมบอกเลยว่าแบบดีมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวไปลงเฟเลียนะครับ เขาบอกว่าผมน้ำหนักเกินนะครับ ก็ต้อง แล้วก็ได้อะไรอ่ะ ได้อะไร ได้อะไรก็ได้ดอกเหลืองอ่ะ เออ ดีจริงๆ อ้าวนะครับ แล้วเดี๋ยวไปกดคุดปิดัน เป็นไงครับเพื่อนๆ ชิลไหม ซาร่านะครับ ซาร่าเนาะ กดปิดันนะครับ จบนะครับ ซาร่า ไกด์สุดชิลนะครับ แค่คุณลงเป็น แค่คุณดูนะครับ คุณก็มีโอกาสลุ้นของหลักครึ่งล้านนะครับ ชิลมากนะครับ